สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ 2 สูตรนี้ Kitten ของลูกแมวทั้ง 2 ยี่ห้อนะคะ ระหว่าง Royal Canin Kitten Love และ Purina Felix Kitten นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเจ้านายแมวหัวโต จะชอบรสไหนกันมากที่สุดค่ะ มารอชมกันนะคะระหว่าง Royal Canin Kitten Love กับ Purina Felix Kitten นั่นเอง <laughs> ว่าทาสแมว เอ้ย จะซื้อมาสมหวังถูกใจไหมนะคะ ขณะนี้เรากำลังทดสอบนะคะว่าจะชอบรสไหนมากที่สุด ยี่ห้อไหนมากที่สุด ด้านซ้ายมือของเราค่ะ เป็น Royal Canin Kitten Love ด้านขวาเป็น Purina Felix Kitten โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่า จะขายดีขนาดนี้นะคะ Purina นะคะ Felix Kitten น้องข้าวฟ่างนะคะ กิน Royal Canin ส่วนมิ้วน้อยที่กินแสนยากของเรานะคะ ตอนนี้ ชอบเลยชอบเฟลิก โอ๊ยไปไหนแล้วลูก ไปที่ซองมา เดี๋ยวแม่เทให้ และแล้วนะคะ ก็รู้ว่าตอนนี้แมวหัวโตชอบ Purina Felix Kitten และแล้วก็ชนะใจน้องแมวของเราแล้วนะคะ ทีนี้ทาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ชื่นใจที่สุดและแล้วก็ได้รู้ว่ามิวน้อยอยากกินอะไร แล้วก็เซตส้มนะคะข้าวตังข้าวฟ่าง <laughs> อยากกินอะไรนะ โอ้ยต้องซื้อที2ยี่ห้อเลย เอาละค่ะอันนี้ก็เป็นอีกรีวิวหนึ่งของเพจแมวหัวโต ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติชม <laughs> แนะนำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ว้าวหมดเลย